สวัสดีครับทุกคนอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ มาพูดกันถึงเรื่องนี้เลย ตอนนี้ลิซ่ายังเงียบหายยังไม่มีการมาอัปเดตความเคลื่อนไหวอะไรใดๆนะครับน่าจะมีการซุ่มแอบทำงาน แอบเข้ากองไชโก้แน่นอนเลยอันนั้นเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ แต่ที่ชัวร์ๆลิซ่าแอบทำงานอยู่อันนี้คือรู้อยู่แล้ว อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ตอนนี้เกิดขึ้นมามีคนบอกว่าเจอลิซ่าด้วย เขาบอกว่าเขาเจอลิซ่าที่ฝรั่งเศส แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคลิปล่าสุดไหม หรือว่าเป็นคลิปที่เขาได้เจอลิซ่าแล้วก็เก็บเอาไว้ แล้วค่อยเอามาปล่อยทีหลังไหม เป็นคลิปที่ลิซ่านะครับอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งละกันเป็นห้างที่เขากำลังเดินซื้อของกันเลยลิซ่าก็สะพายกระเป๋านะครับช็อปแบรนด์ใหญ่สีเหลืองเป้งๆเลยกับแบรนด์ของเฟนดี้กำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักที่เป็นวินาทีสั้นๆ ที่มีคนเจอลิซ่าแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ จากผมจากอะไรเราก็ดูเหมือนจะเป็นเวลาช่วงล่าสุดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคลิปล่าสุดแบบว่าสดๆร้อนๆใหม่ๆมันมาหรือเปล่า เป็นแบบว่า gap ว่างๆตอนที่มันมีเวลาว่างสักวันสองวันก็เลยบินไปที่ฝรั่งเศสไปช้อปปิ้งอาจจะไปแวะหาน้องเลิฟไหมหรือว่าอะไรยังไง แล้วค่อยบินกลับมาที่เกาหลีใต้ถ่ายงานต่อ แบบนั้นมันก็ทำได้ เพราะว่าลูกสาวของเราลิซ่าของเรานั้นวาร์ปเก่งมากมายจะวันนี้วันพรุ่งนี้จะคิดจะไปไหนก็ไปได้เลย ถ้าหากตารางงานของลิซ่านั้นมันเคลียร์เรียบร้อย ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าจะมีคลิปเพิ่มเติมออกมาไหมว่าลิซ่าอยู่ที่ฝรั่งเศสตามที่มีรูปออกมา มีคลิปออกมา แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าหากว่าเป็นการพักผ่อนของลิซ่าก็ขอให้น้องใช้ชีวิตแบบ happy มีความสุขที่สุด ถึงเวลาพักผ่อนพักผ่อนถึงเวลาทำงานทำงาน แล้วค่อยกลับมาเจอเหล่าลิลลี่ เพราะว่าพวกเรานั้นไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้ support ลิซ่าเสมอแน่นอน คลิปนี้เราก็มาอัปเดตสั้นๆนะว่ามีคนเจอลิซ่าที่ฝรั่งเศส แต่ต้องมารอดูข้อมูลความเคลื่อนไหวความอัปเดตอีกทีว่า เป็นคลิปแบบ real time ไหมเกิดขึ้นในปัจจุบันไหมหรือว่าเป็นการ delay ที่เขานั้นเอามา rerun ว่าเออครั้งหนึ่งเขาก็ได้เจอลิซ่าเหมือนกันนะ เดินห้างอยู่แล้วเจอไอดอลระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสามโนบาล